ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับเซียนร้อยป่าเนาะ เหมือนเช่นเคยครับผมวันนี้ก็ พาพี่ๆน้องๆออกมาใส่บ่วงหนูอ่าเหมือนเช่นเคยแหละครับผมเพราะช่วงนี้ก็ เทศกาลก็จะใส่บ่วงหนูนั่นแหละครับผมฤดูการเก็บเกี่ยวฤดูการทำหนงทำนาเนาะพี่น้อง วันนี้เซียนร้อยป่าก็ มาเปิดคลิป กับบรรยากาศท้องทุ่งนาเลย เป็นนากลางโคกนะพี่น้องไม่ใช่ว่านาแบบผืนใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นแบบนาแบบประเภทแบบว่ามีป่าข้าวโพดมีป่าอ้อยมีป่ามันแล้วก็จะเป็น นาอยู่ประมาณสักห้าบิ้งสิบบิ้ง อยู่กลาง กลางโคกอ่า หนูเขาก็จะมารวมอยู่เนี่ยพี่น้อง อ่าก็ประมาณนี้แหละครับผมแต่นี้วันนี้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเซียนร้อยป่าก็ไม่ได้ถ่ายอ่า ภาพบรรยากาศในการใส่หรือว่าเดินดู ล่องทางเลยอ่ะ ยังไงเดี๋ยวคอยไปลุ้นคอยไปติดตาม อ่ารอบประมาณสักทุ่มสองทุ่มดีกว่าครับผม อ่ะสำหรับอ่าตอนนี้เซียนร้อยป่าก็ขออนุญาตไปอ่าพักผ่อนก่อนเนาะอ่ะคอยลุ้นคอยติดตามแหละพี่น้องอ่ามีนัดกันประมาณทุ่มสองทุ่มอ่ะคอยลุ้นคอยติดตามครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหม แต่ทางก็ดีแต่เซียนร้อยป่ายังไม่กล้าพูดครับผมเดี๋ยวจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมอีกครับผมอ่ะไปพักผ่อนครับผม แล้วครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราก็ออกไปยามกันครับผมอ่ะเดี๋ยวคอยลุ้นครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มไหมโอ้โหอากาศเย็นจริงๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมเอาไปดีกว่าครับผมเดี๋ยวคอยดูว่าจะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้องไปครับผม คันนี้มีอาการแล้วพี่น้องโอ้ยตัวน้อยแท้พี่น้องเลย กระจิตลิดเลยครับผมนี่ เอาเอาติดแล้วก็ต้องเอาครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องปลดหนูกันพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับผม เอาครับผมเดี๋ยวไปเก็บหนูกันพี่น้องคันนี้ติดนะคันข้างหน้าอ่าเซียนเลยป่าคิดว่ามีอาการอ่าเห็นเสาดินดุกดิกดุกดิกอีกเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยไปเอาอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ลูกหนูพันหนูครับผม นี่พี่น้องมาแล้วครับผมแต้มแรก มาแล้วครับผม หนึ่งแต้มเก็บครับผม อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับผมด้านหน้ามีอาการอีกพี่น้องไปครับผมนู่นเดี๋ยวเห็นไปไกลๆนะพี่น้องเห็นเสาดินดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นครับผมนู่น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  อ้าวนู่นนู่นนู่นครับผม ไปลุ้นกันครับผมว่าตัวใหญ่หรือเปล่า นั่นนั่นนั่นเห็นพี่น้องเห็นไหม เห็นเสาดินอยู่ไหมครับนู่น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  นั่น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 อ้าวแต้มที่สองมาแล้วครับผม อ่ะไปลุ้นกันครับผมว่าแต้มใหญ่หรือเปล่าโอ้โหล้ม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  แต้มใหญ่ไหมพี่น้อง อ๋อนี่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  อ้าวตัวเทาๆครับผม โอ้บักไข่โปกพี่น้องเอ้ย แม่หนีมายันนี่ยังเจอไข่โปกอีกครับผม คันนี้มีอาการแล้วพี่น้องล้มๆครับผมนั่นนั่นอ้าวมีแต้มครับผม อ้าวเดี๋ยวดูตัวเทาๆโอ้จุดกูดจุดกูดพี่น้องใหญ่ๆครับผมใหญ่ๆๆอาจจะตั้งกล้องปลดกันพี่น้อง เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวไปเก็บแต้มที่สามกันพี่น้อง พี่น้องมาแล้วครับผม นี่ครับผมแต้มที่สามสำหรับค่ำคืนนี้ อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผมสามแต้มแล้วพี่น้องอ่ะแต้มที่สี่มาแล้วครับผม ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะพี่น้องคือลองงี้งี้เหมือนหนูน้อยแท้โอ้ยลูกหนูพันหนูอีกแล้วครับผม เอาเก็บครับผมลูกหนูพันหนูก็เอาพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาเก็บแต้มที่สี่กันพี่น้อง ไซส์ใหญ่ใส่ออกดึกแล้วพี่น้องเนี่ยมีแต่จุ๋มจิ๋มเลยครับผม มีแต่ไซส์จุ๋มจิ๋มเลย เออนี่ครับผมนี่แต้มที่สี่จุ๋มจิ๋มครับผม เก็บ ใส่ไว้ใหม่ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม สี่แต้มแล้วพี่น้อง เอาข้างหน้าจูดจูดจูดไปเลยตัวใหญ่หรือเปล่าตรงนู้นพี่น้อง ตัวใหญ่หรือเปล่าครับผม โอ้ตัวเทาๆตัวเทาๆพี่น้องอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องปลดหนูกันครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเก็บหนูกันพี่น้องแต้มที่ห้าครับผม มาแล้วครับผมเตะแต้มที่ห้าพี่น้อง ตรงนี้เป็นจุดแห่งความหวังเลยนะพี่น้องมีแต่รอยใหญ่ๆครับผม แต่ทำไมหนูน้อยติดก่อน เออใส่ไว้แม่ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผม ห้าแต้มแล้วอ่าครับผมอีกหนึ่งแต้มครับผมหอยตรงลงนะพี่น้อง นี่ครับผม ตัวเท้าๆครับผมยังไม่ตายพี่น้องอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องเก็บกันครับผม อ่ะ ก็ยามมาดังหลายหลังนะพี่น้องเจอหนูเก๋าเกมอีกแล้วครับผม อ่ะชนบ่วงเป๋ไปเป๋มาไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยพี่น้อง นี่เสียเลยป่ายามมายี่สิบหลังนี่แต่งหมดทุกหลังเลยครับผม มาพลาดหลังนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บกันครับผมตัวไม่ใหญ่หรอกพี่น้อง แต่ทางเขาดูเขามีแต่ใหญ่ๆนะพี่น้องแต่ทำไมมีแต่ตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่เขาออกดึก ไม่แน่ใจนะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเก็บตัวนี้ดีกว่าครับผม เดี๋ยวไปต่อครับผม อ่ะอีกหนึ่งแต้มครับผมนี่นั่งกูซูอยู่เนี่ยพี่น้อง ตัวเท้าๆครับผมนี่นี่นี่ บอกแล้วว่าต้องพลาด อ่ะเดี๋ยวเก็บกันครับผม บอกแล้วว่าต้องพลาด โอ้ รุ่นกระดูกผมนี่ น่าจะเป็นลูกเขาออกก่อนนะครับผม ดึกๆแม่น่าจะออก อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับผมไปพี่น้อง ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับมาเก็บมากู้บ่วงหนูเนาะหลังจากที่เมื่อคืนก็ได้ไปอยู่เจ็ดตัวเจ็ดแต้มครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเช้านี้ อ่ะจะมีตัวมีแต้ม อ่ะ ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมหรือเปล่าครับผม <laughs> สำหรับเช้านี้โอ้เย็นจังเลยพี่น้องเอ้ยเอาวันนี้ก็มาทักทายที่ ป่าข้าวโพดเลยครับผม อ่ะ นี่เซียนร้อยป่าก็มาอยู่โคกอยู่ดงแล้วนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปยามกันดีกว่าครับผมไม่พูดรำทำเพลงไปครับผมไป ครับผมแต้มแรกมาแล้วพี่น้องสำหรับเช้านี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะตัวสวยๆเลยครับผมนุ่นนุ่นนุ่นยุบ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  โอ้ตัวเท้าๆเลยครับผมอ๋อเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เออเดี๋ยวเราไปเก็บกันครับผมแต้มแรก โอ้สำหรับเช้านี้ตัวเท้าๆเลยครับผม สวยมาแล้วครับผมแต้มแรก เก็บครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อเลยครับผมมาแล้วแต้มโอ้ยเก็บกู้จนยัง เกือบครึ่งแล้วพี่น้องโอ้ยเพิ่งจะเจอตัวเจอแต้มครับผม น่าจะตุยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเก็บกันครับผมแต้มที่สองโอ้แทบจะไม่เห็น ตัวเห็นแต้มเลยครับผมแหมเอาแทบจะไม่เห็นตัวเห็นแต้มเลยพี่น้องดีดฟาวอย่างเดียวเลยครับผมไม่รู้ว่าเป็นหนูเล็กหรือว่าหนูใหญ่ แม่เป็น สิบอันสิบกว่าอันกับยี่สิบอันเลยครับผมดีดฟาวอย่างเดียวเลย แม่กว่าจะเจอแต้มเนี่ยไปเก็บหนูดีกว่าครับผม ตุยครับตุยครับผมตัวนี้ตุย โอ้มาแล้วครับผมแต้มที่สองโอ้ยก็จะได้ตัวพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมเก็บครับ หนูใหญ่เนาะพี่น้อง ตำแล้วก็ฟาวหมดเลยครับผม ยาวเป็นหางว่าวเลย โอ้ตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปต่อดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มเพิ่มไหมไปครับผมอ่ะมาอีกหนึ่งแต้มครับผมแต้มที่สามตัวเทาๆพี่น้องโอ้ยก็จะเจอแต่ละตัว เอ้ยรอแล้วเกือบหมดบ่วงเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บหนูดีกว่าพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเก็บครับผมแดดออกแล้วพี่น้องแม่ก็จะได้แต่ละตัวครับผม มาแล้วครับผมเก็บครับ เช้านี้ไม่ประสบผลสำเร็จอีกเหมือนเช่นเคยครับผมวันนี้ เอาครับผมตอนนี้ก็ทำการเก็บทำการกู้เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็วันนี้ก็ เออ ไม่ประสบผลสำเร็จเหมือนที่ อ่าตั้งไว้พี่น้องจากที่ว่าทางหนูเยอะแยะเลยเนาะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตัวได้อะไรพี่น้องส่วนใหญ่จะดีดแล้วลั่นแล้วก็ไม่โดน อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปผลงาน อ่ะแบบรวมๆที่บ้านดีกว่านะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะพี่น้อง แล้วครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง อ๋อก็ไม่ค่อยจะมีตัวมีแต้มมีผลงานเลยเนาะพี่น้องมีแต่ลูกหนูวันหนูเลยครับผม ก็ นับดูก็ได้สิบแต้มพอดีรอบที่แล้วได้สิบเอ็ดแต้มรอบนี้ได้สิบแต้ม ถือว่าผิดเป้าผิดความคาดหมายจริงๆเลยครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานครับผม ผลงานก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่สิบตัวสิบแต้มถ่ายอยู่ห่างๆเอานะพี่น้องเดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะทำเลยครับผม ผลงานสำหรับสองคลิปนี้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับพี่น้อง นี่ บ่วงร้อยหลังได้หนูเที่ยวละสิบกว่าตัว ไม่ได้เรื่องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้แหละพี่น้องยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้องเราคอยติดตามว่าเซียนร้อยป่าจะพาไป บุกดงไหนโคกไหนอีกพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับผม